ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Yamaha ครับรุ่น FG 250J นะครับตัวนี้ก็เป็น Yamaha Japan ป้ายดำนะครับ made Japan ก็ ปี 19 ตัวนี้ประมาณปี 1975 นะครับ ราคาที่เริ่มวางขายตอนนั้นก็อยู่ที่ 25,000 เยนนะครับทรง dreadnought ขนาด 41 นิ้วครับ สเปคมาเป็น all laminate ครับ top ก็เป็น spruce นะครับ ตัวนี้ก็มีริ้วรอยรอยสะกิดรอยถลอก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้หน่อย ลองสังเกตจากรูปก็ได้ครับ อันนี้ back side ก็เป็น African mahogany นะครับ ก็มีริ้วรอยรอยถลอกบ้างนะครับ ช่วงไหนมีรอยถลอกครับช่วงข้างก้นก็มีนะครับ คอเช่นกันครับ African mahogany ครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ แล้วก็รอยผิวแลกเกอร์นะครับ ลูกบิดเป็นทรงเกือกม้านะครับ ก็ตามสไตล์ของ Yamaha ป้ายดำนะครับ ปั๊ม Yamaha Made in Japan ครับ โลโก้นะครับ สกรีนสีทอง ฝาปิด truss rod ขันด้านบนนะครับ ขันได้ตอบสนองดีครับ fingerboard rosewood นะครับ bridge rosewood bridge ไม่อ้านะครับ มองไม่ปอกนะครับ ตัวนี้ touching ก็ถือว่าโอเคครับ สายเปลี่ยนใหม่เบอร์ 11 touching อยู่มา 2.6 ได้ครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Yamaha FG 250J นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงาน Made in Japan ปีผลิต 1975 ครับ เป็น Yamaha ป้ายดำนะครับ เสียงค่อนข้างมีเอกลักษณ์ที่การตีคอร์ดเบสก็จะแน่น การ strum เสียงแน่นนะ มี power ที่ดีนะ ขอบคุณครับ